To format the S D card, press the lock key five times to confirm. Otherwise, to format the S D card, press the lock key five times to confirm. Otherwise, pull out the card.
ก็ได้ไอ้นี่เลยเนาะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเขาให้มาจริงๆอะแล้วมันจำเป็นจะต้องเอาอย่างเงี้ยพี่จะต้องแล้วพี่จะทำยังไง
เสื้อลูกคู่
ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นต้องต้องใช้อย่างเงี้ย มันนี้ได้กับไอ้ ไอ้ที่รัฐบาลเขามีของ
น้าครับตรงเนี้ย ปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยน้าเริ่มทำยังครับ
ยังไม่ทำเลยอะ
อ๋อทำไมอะฮะ
ก็ยังข้าวยังไม่นั่นเนี่ย
อืมยังไม่ค่อยรู้ข้อมูล
ไม่ไม่ค่อยรู้อะ
เห็นเขาบอกว่าถ้าปุ๋ยเนี่ยเราต้องคนละครึ่งถ้าเกิดเรามาซื้ออย่างเงี้ยเราต้องจ่ายก่อนหรือไงถ้าเกิดเราทำอะ
ครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้เลยมันยังไม่มี
ไม่
ยังไม่มีข่าวอะไรเลยครับ
ไม่ได้ฟัง
ยังไม่ได้ฟังอะไรเลย
อืมมีการประชาสัมพันธ์อะไรบ้างไหมฮะไม่ได้ดู
ยังไม่มีเลยครับ
นะฮะ
ไม่มีเลย
ครับส่วนเงินดิจิทัลเนี่ยถ้าเกิดมันได้มาเราจะมาทำอะไรกันบ้าง
ก็มีก็ลงปุ๋ยลงยาอะไรก็มีชาวนาก็มีแค่นี้ครับ
อืมหากได้มา
ครับ
มันช่วยอะไรได้บ้างเงินตรงนี้
ก็จึงว่าซื้อปุ๋ยซื้อยาตอนนี้กำลังเนี่ยกำลังข้าวกำลังอย่างนี้ครับต้องมาซื้อปุ๋ยซื้อยาฉีดอย่างเงี้ย
อืม มันได้มาแล้วมันพอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พอไม่พอแต่มันก็ยังดีก็ยังว่า ช่วยไปได้บ้างครับช่วยไปบ้าง
ครับ ส่วนเรื่องการคนละครึ่งนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ
การประชาสัมพันธ์น้อยไปหรือไงครับ
เขาไม่เห็นเขาประกาศครับเสียงตามสายมาก็ยังไม่ประกาศเลยครับ
อืมก็เงียบไปเฉย
ยังเงียบครับ
อืม
ก็นี่ก็สทก็ยังยืนอยู่เนี่ยก็ยังไม่ฟังข่าวยังไม่มีข่าวเลย
อืมอืมโอเคครับก็ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็รอฟังกันอีกทีนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผมมีเงินมีมีงานทั้งหมดนาทั้งหมดกี่ไร่ฮะนา
ผมตอนนี้ผมทำไม่กี่ไร่ครับเพราะว่ามันไม่ไหวครับสู้รายจ่ายไม่ไหวครับ
อืม
รายจ่ายมันสูง
ใจสูง
เมื่อก่อนทำกี่ไร่ครับ
ครับ เมื่อก่อนทำแปดสิบเก้าสิบไร่
อืมแล้วตอนนี้เหลือ
ตอนนี้ผมทำแค่หลังบ้านแค่สิบไร่สู้ไม่ไหวครับ
อืม
สู้กับการในรายจ่ายไม่ไหวครับข้าวก็ไม่ค่อยได้ครับ
แพงขึ้น
ข้าวเนี่ยไร่ยังสามสิบถังสี่สิบถังเกี่ยวกันเนี่ยไม่ได้ของไม่ได้ของ
อืมแต่พวกอุปกรณ์อะไรมันก็แพงใช่ไหม
ฉัน แพงครับแพงครับ
อ๋อ
อย่างปุ๋ยยาตอนนี้ก็ขึ้นอีกแล้วครับขึ้นทุกอย่าง
อืม อืมแต่ถ้าเงินดิจิทัลได้มาก็ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอแต่ก็มันก็
ก็ยังดี
ยังดีครับ <chuckles> ครับครับ
ให้มันได้นะครับ ครับโอเค ครับตรงนี้ทำนาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ผมทำร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่
ครับ
แล้วเรื่องเงินที่ปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยพี่มองความเห็นว่าไงพี่พี่ใช้ไหมตอน
ไม่ใช้ครับไม่
ทำไมฮะ
ไม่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 อะไรนะ มาไม่ทันที่นี่เขาหว่านกันหมดแล้วไม่ตรงเป้าหมาย
อ๋อ อ๋อไม่ตรงเป้าหมาย
ครับไม่ตรงไม่ถูกโจทย์
แล้วถ้าหากว่าทันน่ะคนละครึ่งเนี่ยมันมันดีไหมไม่ดี
ของชาวนา ไม่ดี
ทำไมอะพี่
ไอ้ชาวนาบางคนก็ไม่มีเงินนะ
อืมไม่มีเงินสด
ไม่มีเงินสด แล้วโทรศัพท์มือถือบางคนก็ใช้ไม่เป็น
อืม อืม
ชาวนา
ครับอืม อ๋อก็เลยไม่ได้ใช้กัน
ไม่ใช้ผมก็ไปซาวเสียงมาแล้วว่าร้อยสองร้อยกว่าคนแล้วล่ะที่เขาไม่เอากันนะ
อืม อืม
พวกที่เขาธกสอยู่อะ
อืมคือชาวนาเขาไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยมันไม่ไม่
แต่
ไม่ตอบโจทย์
หากไม่มีเงินสดก็ซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
อ๋อ
แล้วชาวนาทีนี้ก็ต้องไปเซ็นเขาอยู่แล้ว
อืมแล้วมีเงิน
ไม่มีเงินสด
หากมีเงินดิจิทัลมาช่วยนี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ มันมันไม่พอเลย
ไม่พอ
อืม
น้อย
แล้วหากได้มาเนี่ยเราก็เอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
ก็ไป ขั้นแรกก็ไป จ้างรถไถนา
อืม
ซื้อน้ำมัน
อืมอ๋อ
แล้วก็ จ้าง รถไอ้เดี๋ยวตีดินเนี่ย
อืม
มาทำนา
ได้กี่รอบ
รอบเดียวอะ
อืม แต่มันก็ยังดีที่ได้มาใช่ไหม หรือยังไงพี่
ไม่ได้ไม่มีใครเอา
ไม่ใครเอา
ครับ
จริงๆก็ไม่อยากได้อะไรเลย
ไม่อยากได้เอาแบบเก่าเขาจะเอาแบบเก่ากันนะ
อืม
ไอ้ไรละพันนะ
อ๋ออย่างนั้นดีกว่า
ครับมันง่ายแล้วมันถึงมือชาวนาแบบนั้นน่ะ
อืม
ถึงมือชาวนาโดยตรง
แล้วอย่างนี้ไม่ถึง
อย่างนี้มัน เอื้อในทุนมากกว่า
โอเค